มื้อนี้มาตอบคอมเมนต์หนุ่มลาวครับพี่น้องครับ คอมเมนต์นะครับว่าบ่เชื่อเนาะว่าคนไทยใช้รถราคาหลักล้านนะครับขนของนะครับผม เพิ่นบอกว่าบ่มีไผเฮ็ดแบบนั้นหรอกนะครับ มีแต่คนฉลาดน้อยนะครับที่ทำแบบนั้นนะครับผมเนาะ ผมก็เลยอยากมาพามาเบิ่งครับ ว่าเมืองไทยนี่นะครับใช้รถกระบะขนของแท้บ่นะครับ หนุ่มลาวว่าน่าจะมาจอดโชว์ไว้เฉยๆ นี่ครับผม เห็นบ่แบบนี้ครับ นี่ เพิ่นขนของอีหลีครับ นี่ครับผมเนาะ ลานจอดรถเมืองไทยนะครับ ของแท้ของจริงนะครับ เดี๋ยวจะพาหนุ่มลาวคนนี้มาดูนะครับ เขาบอกว่าถ้าเป็นที่บ้านเนี่ยจอดไว้สำหรับเข้าในเมืองนะครับ แต่ประเทศไทยนะครับ มาขนของแบบนี้เขาบอกเชื่อไม่ได้ เขาบอกไม่เชื่อนะ เพราะว่าไม่เคยเห็นนะครับ คนลาวจะใช้รถนะครับ ราคาหลักล้านมาขนของ ผมก็เลยพามาดูครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ หลายๆ มุมเลย นี่ครับ ของแท้ของจริงเมืองไทยครับเนาะ ไม่รวยจริงทำไม่ได้นะครับผมเนาะ ใช้รถกระบะราคาหลักล้านมาขนของแบบนี้นะครับ หนุ่มลาวบอกว่าไม่มีจริงนะครับ นี่ครับ มาดูเลยครับ เดี๋ยวจะพามาดูพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ เป็นเรื่องจริงนะครับผมนะ นี่ครับ เพิ่นเอามาขนนะครับ ขนของอีหลีเด้อพี่น้อง เป็นพืชผักธัญญาหารครับนะ อยู่ตลาดพี่น้องครับ นี่ครับ เนี่ย ผลไม้รากไม้นะครับ เอามาใช้งานแท้ครับพี่น้อง เพราะว่ารถแบบนี้นะครับ เป็นรถเกษตรกรนะครับ ของเมืองไทยนะครับ เห็นบ่ครับ เนี่ย แม่นเบิดนะครับพี่น้อง มีแต่รถงามๆ คันงามๆ ครับ ที่เอามาขนของครับ หนุ่มลาวว่าแม่นแท้บ่ครับ เพิ่นว่า ไผสิเอารถราคาเป็นล้านมาขนของครับ อยู่ลาวนี่ปะไว้นะครับ ใช้งานแบบไปเที่ยวนะครับ ขนของแบบนี้นะเสียดายนะครับผม บ่มีไผมาเฮ็ดแบบนี้หรอกครับ เพิ่นว่านะครับ แต่เมืองไทยมาขนของแท้ครับพี่น้อง ครับ รถแต่ละคันพี่น้องเอ๋ย นี่ครับผม มีแต่รถนะครับ กระบะ นี่ครับ รุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ มาใช้งานเบิด ของแท้พี่น้อง คือเป็นรถขับเคลื่อนเศรษฐกิจครับนะ รถแบบนี้เนาะ บรรทุกของหลายๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ รถใหม่ๆ งามๆ ครับ นี่ครับ แต่งซิ่งงามๆ เลยครับ เนี่ยครับ ขนของแท้ครับ เนี่ย เพิ่นเอามาขนของแท้เด้อครับ หนุ่มลาวสิบ่เชื่อนะครับ เนี่ย มาขนของแท้ๆ ครับ เป็นรถขับเครื่องเศรษฐกิจพี่น้องนี่ครับเนี่ยคันใหม่ๆงามๆนะครับเพิ่นเอามาบรรทุกของ เพราะว่าซื้อมาใส่ครับ ซื้อมาใส่ก็ต้องใส่บรรทุกของครับนี่ครับเห็นบ่ บรรทุกผักบรรทุกผลไม้เต็มครับ ครับตลาดพี่น้องตลาดสดๆนะครับ นี่ครับมีแต่รถงามๆเลยครับพี่น้อง แต่ว่าคนไทยมันใส่แบบนี้นะครับเป็นเรื่องธรรมดา นี่พี่น้องเลยนะครับมีแต่รถกระบะรถเก๋งเท่านั้นเนาะ แต่ว่ารถเก๋งมันนี่ครับเป็นใส่มาเดินทางนะครับรถกระบะกับบรรทุกของนะครับ นี่ครับพี่น้องตลาดสดๆครับผมเนาะส่วนหลายจะเห็นแต่ รถ กระบะ นี่ครับ ขึ้นของแท้ครับผมเนาะผมอยากให้เบิ่งครับอันนี้คือตลาดสดเด้อพี่น้อง อาจจะมีขยะในจักหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นตลาดสด นี่ครับเห็นบ่ ของมันลงกันแบบนี้นะครับเนาะเอามาใส่งานจริงๆนะครับผม นี่ครับหนุ่มลาวว่าเสื้อนะครับมาประเทศไทยสิใส่รถ แบบนี้นะครับขนของแท้บ่เพิ่นว่าครับ มีแต่รถงามๆนะครับพี่น้อง มีแต่รถราคาแพงๆนะครับที่เพิ่นเอามาใส่ขนของ โอ้พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับส่งขายกันแบบนี้นะครับพี่น้อง ตามตลาดนะครับ ของแท้ของแท้ครับ ยอดจริงๆนี่ครับ นี่ครับป้าพี่น้องมีแต่รถงามๆเนาะเพิ่นมาจอดเรียงแถวไว้ โอ้เตรียมลงของเลยครับพี่น้องเตรียมลงของ รถ มีแต่รถแจ่มๆพี่น้อง นี่คือของแท้นะครับ ของแท้ของจริงนะครับเนี่ย ลงของหมดแล้วเนาะฝั่งนี้ ลงของเสร็จเรียบร้อย อันนี้คือตลาดสดนะครับผม อาจจะมีขยะนิดหน่อยนะครับเพราะว่าตลาดสด โอ้ย นี่ครับ มาเบิ่งฟังนี่พี่น้องมาเบิ่งฟัง นี่ทุกคนเลยเห็นบ่ เพิ่นเอามาขนของแท้นะครับมีแต่รถงามๆพี่น้อง ติด ไม่รวยจริงทำไม่ได้นะครับผมเกษตรกรไทยของแท้ครับ อ๋อพี่น้องเบิ่งรถเบิ่งรถ เนี่ยตลาดสดครับ แต่ว่าขยะนี่สิมีคนเก็บเด้อพี่น้องช่วงตอนเช้าเนาะ จะมีคนมาเก็บขยะ หรือว่ามันก็จะมีแหละครับช่วงแลงเพิ่นเก็บตลอดเลยขยะเพิ่น นี่คือตลาดสด ครับทุกคน นี่ครับผมเบิ่งพี่น้องรถ ของแท้ของจริงครับพี่น้องตลาดสดประเทศไทย นี่ครับมีแต่รถงามๆ โอ้ยครับผม เบิ่งเลยครับนี่แต่รถ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้องพืชผักธัญญาหารเต็มครับ เพิ่นเอามาขนแท้เด้อเห็นบ่ครับพี่น้องคันงามๆงามๆเนาะ เพราะว่าเป็นรถเกษตรกร แบบนี้ครับเป็นรถเกษตรกรต้องใช้นะครับเนี่ยครับ นี่ครับตลาดแบบนี้นะเก่งมิลลินเลยครับพี่น้องสะอาด เนี่ยถ้าเป็นตลาดนี่งาม ไม่มีขยะเลย ครับพืชผักหลายพี่น้องนี่ครับมันจะมีถังขยะมาถิ่มอยู่นี่เนาะ เนี่ยขยะเก็บเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ๋อพี่น้องฝั่งนี้มาเบิ่งฝั่งนี้ครับผม อ๋อฝั่งนี้มีแต่รถหรูๆพี่น้อง รถหรูๆบ้านผมเลยครับนี่ครับ แต่ว่ามีแต่คันหรูๆงามๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องเกษตรกรฝั่งไทยนะครับเพิ่นพืชผักธัญญาหาร นี่ครับขายของกันแบบนี้นะครับเต็มนะครับ ผลไม้รากไม้ อาหารการกิน เป็นผัก นี่ครับมีแต่รถนะครับหรูๆแพงๆเนาะนี่ครับเห็นบ่ คันหนึ่งนะครับล้านกว่าบาท พี่น้องเอ้ย อ๋อพี่ฝั่งนี้แห่งหลาย อู้ครับผมหนุ่มลาวว่าเอามาขนแท้บ่ผมมาจะก็เลยพามาเบิ่งครับ นี่ครับ ขนแท้เด้อครับพี่น้องเนาะเพราะว่า รถแบบนี้เพิ่นใส่ครับเคลื่อนเศรษฐกิจเพิ่นเด้ครับประเทศไทย นี่ครับ ตลาดกว้างใหญ่พี่น้อง นี่มีแต่รถงามๆนะครับ เอาขนของเอามาใส่งานนะครับ นี่ครับผม เบิ่งเอาครับมาใส่แท้บ่ เฮ็ดพี่น้องเฮ็ด โอ้โหนะครับเมืองไทยคือสินค้าแบบ ทุกอย่างก็เป็นเงินเบิดครับเพราะว่าสิเป็นเห็ดเป็นผักพืชผักธัญญาหาร หลายอย่างครับ นี่ครับผมเนาะ ตลาดสดพี่น้อง ตลาดสดยังกว้างกว่านี้ครับเมืองไทย สะอาดสะอาดครับตลาดฝั่งนี้ เพราะว่าอันนี้เป็นลานผัก เบื้องนั้นอาจสิแบบ ผักมาตลอดครับก็เลยว่าเพิ่นบ่ได้
ไม่อยากให้ใช้รถอยู่
ทำความสะอาดไว้นะครับเพราะว่า เป็นช่วงๆเนาะแต่ว่าหม้องนี้แบบเป็นลานใหญ่เด้อ จะมีคน ทำความสะอาดนะครับ ขายของเป็นล็อกเป็นล็อกครับพี่น้อง นี่ครับมีแต่รถนะครับ รถกระบะทั้งนั้นนะครับผม พี่น้องเห็นปะ ใช้งานจริงนะครับของแท้ของแท้ นี่ครับเห็นปะ รถแต่ละคันนี่โอ้โหนะครับเป็นล้านราคา นี่ครับ ผักบุ้งพี่น้อง นี่ครับผมเห็นปะแต่ละขั้นแต่ละขั้นอู้ครับผม เห็นแล้วขนลุกเลย แต่ว่ามาตลาดนี่ต้องระมัดระวังพี่น้องเพราะว่ามันเป็นตลาดใหญ่รถหลาย ผู้ใดว่าขับรถบ่เซียนแน่นี่ต่ำเด้ครับ เห็นปะ เพิ่นกำลังลงของ นี่ครับ นี่ครับไปเบิ่งพี่น้องผักบุ้งผักบุ้ง โอ้ครับผม ตลาดเมืองไทยไงครับ นี่ครับเห็นปะ ของแท้ครับผมนี่ครับรถคันนี้แต่งงามๆนะครับเอามาขนผักขนของ เป็นเรื่องธรรมดา อ๋อพี่น้องมีแต่คันงามๆมีแต่คันแจ่มๆนะครับผมเนาะ นี่ครับหนุ่มลาวว่าบ่เชื่อนะครับผมว่ามาใส่งานแท้บ่
ผัก
ลดราคาเป็นล้านนะครับไผสิมาใส่เพิ่นว่าสิหลายนะครับ พี่น้องเห็นว่าพืชผักธัญญาหาร โอ้นะครับ สินค้าแต่ละอย่าง นี่ครับรถหรูๆแพงๆครับพี่น้อง ผักหลายแห้งครับ เนี่ยก็เข็นกันแบบนี้นะครับผมเนาะลงจากรถปั๊บแล้วก็เข็นส่ง เป็นตลาดสดนะครับผมตลาดสด คือของหลายแห้งพี่น้องยอมรับเลยว่าของหลายแห้ง เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งครับ ผักเพิ่นขายกันแบบนี้ครับพี่น้องครับ นี่ผักสลัดสลัดสลัด ใครอยากได้ผักสดๆพี่น้องแนะนำตลาดนี้เลยครับตลาดสี่มุมเมืองครับเนี่ยผักสดๆ แม่ค้าสาวขายขายกันหน้ารถเลย นี่ครับ เห็นป่ะพี่น้อง รถ โอ้ครับผมมีแต่ สวยๆนะครับผมยอมรับเลย นี่ครับยอมรับมารถงามแห้งเนาะแต่ว่าก็ต้อง เอามาใส่งานอยู่ดีครับผมเพราะว่ารถเมืองไทยนี่มันหลายนะครับรถหลายรถหลาย ไม่รวยจริงก็ทำไม่ได้นะครับแบบนี้ นี่ครับเห็นปะ คุณพี่น้องเง่าเหยียด มีแต่รถงามๆอ๋อพี่น้องคุณ ผัก เบิ่งซอยนะครับพืชผักธัญญาหารเพิ่น นี่ครับมาขนมาขายกันดีๆครับพี่น้องแบบนี้เลยครับ ขายกันหน้าร้านเลยนะครับ นี่ เนี่ยครับ ผักหน่อไม้นะครับหน่อไม้ก็มีพี่น้องเลย ขายแบบ จูใจ เนี่ย ครับ พริก โอ้โหนะครับผม ของแท้จริงๆครับผมพี่น้องเลยนะครับ เพิ่นเอามาใส่ดีนะครับผมหนุ่มลาวบ่เสือว่าสีเอามาใส่เพิ่นว่า ใครจะนะครับเอารถราคาแพงๆมาใช้นะครับผม ซีรายนะครับพี่น้อง มะละกอ ถ้าเป็นบ้านผมก็ซีรายนะครับนะ แต่ว่าฝั่งไทยเพิ่นรถหลายพี่น้องเงินหลายเนาะ เพราะว่ารถฝั่งนี้ก็ ถ้าว่ารถแบบนี้เพิ่นเอามาขนของอยู่แล้วครับพอมันสบายครับสะดวกสบาย เป็นเรื่องปกติของคนไทยเลยครับ นี่เห็นปะรถงามๆพี่ครับโอ้โหครับพี่น้อง ของ นี่ครับเบิ่งครับพริกพี่น้องพริก ของหลายแห้ง โอ้ ใครอยากได้ผักถูกๆนะครับแนะนำเลยตลาด สี่มุมเมือง อ๋อครับ นี่ครับผมพี่น้องเนาะ คือของแท้ครับเห็นว่าพี่น้องรถงามๆแจ่มๆ จะนำว่าใส่งานเนี่ยมีดีนะครับผม ดีครับ นี่นะครับผมพี่น้องเอ้ยนะครับตลาดสดเนาะตลาดสีมุมเมืองพี่น้องเมื่อนี้ ผมมาซื้อของเลยแวะไทยกินไปเบิ่งครับ นี่ครับผมการจัดการระเบียบวินัยเนาะนี่ครับ เรื่องของขยะพี่น้องเพิ่นก็จัดเตรียมนะครับ อย่างถูกวิธี นี่ครับรถ มีแต่รถกระบะนะครับใส่งาน นี่ครับผมของแท้เนาะพี่น้อง ของแท้ของจริงนะครับคนไทย เอามาใส่ดีครับ รถกระบะนะครับเอามาใส่งานดีๆเด้อนะครับหนุ่มเล่านะครับอยาก ท้าพิสูจน์นะครับผมก็พามาดูนี่ครับ เป็นเอามาใส่งานแท้พี่น้องนะครับต่อถังมาแบบนี้เลยครับ ดี ส่วนหลายมีแต่รถกระบะครับนี่ครับจอดอยู่ข้างหน้านี่ก็รถกระบะ นี่ครับ ใหม่ๆเอี่ยมๆ เพราะว่าประเทศไทยเป็นคนผลิตนะครับพี่น้องนะ โตโยต้านะครับนิสสัน ฮอนด้า ส่วนหลายก็เป็นรถ เป็นของนะครับคนไทยผลิต ราคาก็ได้ถือนี่ครับ ราคาได้ถือก็เลยบา กับว่าถือนะครับผมกับแบบ ถือว่าโอเคเนาะรถหลายนะครับ ก็ดีกว่าบ้านผมนี่ อยู่ลาวนี่คันละล้านกว่าบาท นี่ครับผมหนุ่มลาวก็ได้คิดว่า อยู่ลาวนะแพงนะครับ บ่กล้ามาใส่แบบนี้นะครับเสียดายรถนี่ครับผม รถแต่ละคันโอ้โหนะครับสุดยอดเพิ่นก็ขึ้นกันแบบนี้ครับ นี่ครับผมแน่นทุกคันนะครับ วันนี้พามาพิสูจน์ครับเนาะตามคำเรียกร้อง โอ้ครับแต่ละคันแต่ละคัน ดูสุดยอดครับ นะครับทุกคนเนาะก็พามาดูนะครับนะ นี่ครับ รถแต่ละคันละคันคือราคาก็ไม่ได้ขึ้นน้อยๆนะครับผม ผักนี่ครับขนกันแท้นะครับ พิสูจน์ครับผมเนาะหนุ่มลาวมาเสือกับต้องเสื้อนะครับงานนี้ รถราคาเป็นล้านมาใส่ดีนะครับเพราะว่าเป็น รถเกษตรกร ที่ต้องใช้นะครับนะผลิตผลผลิตครับไปขายอยู่ตลาด นะครับโอเคทุกคนครับพี่น้องครับอย่างไรผักหรือว่าอย่างไรพืชผักธัญญาหารก็มาสามารถมาแบซื้อได้เด้อครับผม นะครับคลิปนี้ผมขอลาตัวไปก่อนนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ